เมื่อย่างเข้าสู่วัยสาว ผู้หญิงทุกคนล้วนอยากมีหุ่นที่ผอมเพรียวบาง รูปร่างสมส่วนและดูดี แต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อร่างกายเข้าสู่วัยเจริญเติบโต ความต้องการอาหารเพื่อเสริมสร้างร่างกายย่อมมีมาก หลายคนทานจนเพลิน ทานเกินพิกัด จนสะสมเป็นความอ้วน เป็นห่วงยางรอบๆเอว ไขมันสะสมไปทุกส่วนบนร่างกาย มารู้สึกตัวอีกครั้ง น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นไปมากแล้วเมื่อหุ่นไม่สวย สาวๆหลายคนกลับมามุ่งมั่นลดน้ำหนักแบบเอาจริงเอาจัง แต่ปัญหาก็คือว่า ความใจร้อนอยากเห็นผลเร็ว จึงอาจใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ ก่อปัญหาสุขภาพตามมา วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า ลดน้ำหนักให้ปลอดภัยต้องทำอย่างไร จะมีสูตรเด็ดแบบไหน ให้คุณสาวๆได้หุ่นเพรียวบางอย่างต้องการค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะกับรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพนะคะรายการที่จะนำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพและความงามแบบเข้มข้นทุกมิติเลยค่ะมาเสิร์ฟคุณผู้ชมถึงที่บ้านเลยนะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะพูดกันเรื่องอ้วนอีกแล้วค่ะรู้ค่ะว่ามันทรมานใจนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่แย่มากไม่มีใครอยากอ้วนค่ะเพราะว่าอ้วนแล้วมันดูไม่ดีเลยนะคะแล้วก็นำมาซึ่งสุขภาพที่ไม่ดีหลายๆอย่างค่ะแต่จะทำยังไงล่ะคะคุณผู้ชมพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะ enjoy ปากลำบากตอนลดทุกคนค่ะบางคนบ่นกันหมดมากเลยนะคะว่าเอ๊ะตอนขึ้นเนี่ยนะน้ำหนักวิ่งขึ้นเร็วมากเลยค่ะตอนที่จะรีดลงเนี่ยนะคะโอ้โหวิ่งกันเป็นกิโลแล้วยังไม่ลงเลยสักขีดหนึ่งเลยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเรามาตั้งใจฟังแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะที่มดเรียนเชิญมาวันนี้นะคะรับรองว่าความรู้หรือความสงสัยทุกอย่างเนี่ยหายหมดเกลี้ยงเลยค่ะท่านนั่งอยู่กับมดแล้วนะคะนายแพทย์มั่นอุดมพาณิชย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียนถามคุณหมอก่อนอื่นเลยค่ะว่าคนอ้วนดูยังไงถึงเรียกว่าอ้วน
ดูยังไงถึงอ้วน
ดูด้วยตาเปล่าก็รู้ว่าแกอ้วน <laughs> ใช่ไหมคะ
มองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็พอรู้ <laughs> มองด้วยตาเปล่าก็พอรู้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องมีข้อข้อบ่งชี้ทางวิทยาศาสตร์นิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ก็เขาก็ใช้ค่าดัชนีมวลกาย
ค่ะ
ก็หรือ บี เอ็ม ไอ นะครับ ก็คือเอาน้ำหนักตัวเป็นกิโล
ค่ะ ค่ะ
หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสอง ออกมาเป็นค่าเท่าไหร่เนี่ยนะฮะก็มาเปรียบเทียบนะครับ
อืม
ถ้าอยู่ระหว่าง
อืม
สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบส องจุดเก้า
ค่ะ
ก็จะถือว่ามีน้ำหนักปกติ
ปกติอืม
นะครับนะฮะแต่ว่าบางคนน้ำหนักปกติมีพุงมีอะไรก็แล้วแต่นะครับประมาณนี้ต้องเป็นเฉพาะส่วนใช่ครับนะฮะถ้าเกิดต่ำกว่า
อันนั้นก็จะเป็นเฉพาะส่วนอ่า
สิบแปดจุดห้า ก็ถือว่ามี
ผอมไป
ผอมไป
อืม
ถ้าหากมากกว่า ยี่สิบสองจุดเก้า ก็ถือว่าอ่าเริ่มน้ำหนักเกินถ้ามากกว่านั้นขึ้นไปอีกก็จะถือว่าอ้วนระดับหนึ่งระดับสองระดับสามอะไรแบบนี้ฮะอันตรายก็ยิ่งมากขึ้น
อืม อื ม ค่ะคุณหมอคะ
นะครับ
ความอ้วนเนี่ยค่ะ เราทราบดีอยู่แล้วว่า หนึ่ง เห็นแล้วมันไม่สวยอะ
ใช่ครับ
มันทุกข์ใจ แต่ในแง่ของสุขภาพร่างกายล่ะคะ มันมีอันตรายมากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับไขมันสะสมจากการภาวะอ้วนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าสะสมแล้วอยู่เฉยๆครับตัวมันเองเนี่ยจะเป็นต่อมที่สามารถสร้างฮอร์โมนที่เป็นพิษออกมา
อืม
นะครับฮะฮอร์โมนอันแรกเลยก็คือเป็นฮอร์โมนในการต้านการทำงานของอินซูลินซึ่งจะทำให้อินซูลินเนี่ยทำงานได้น้อยลงเมื่อทำงานได้น้อยลงตับอ่อนก็ต้องสร้างอินซูลินปริมาณมากขึ้น
อืม ค่ะ อ
นะครับนั้นืทิ้งไว้นานเข้านานเข้าเนี่ยนะครับนะฮะตับอ่อนก็อาจจะหมดแรงแล้วก็กลายเป็นเบาหวานไป
ม คือมันสู้กันไง ใช่ไหม มันสู้กันเอง
ใช่มันทำงานไม่ได้มันก็ต้องสร้างแล้วขณะเดียวกันเนี่ยอินซูลินที่ออกมามากเกินไป
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันถูกกระตุ้นด้วยน้ำตาลที่สูงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับเพราะว่ามันออกฤทธิ์ได้ไม่ดีเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็จะฤทธิ์ในการเปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมันเนี่ยยังอยู่ครับก็จะทำให้วัฏจักรของความอ้วนเนี่ยยิ่งเพิ่ม
อา
ไขมันยิ่งสะสมมากก็ยิ่งดื้ออินซูลินมากอินซูลินออกมามากก็ยิ่งเปลี่ยนพลังงานที่กินกลายเป็นไขมันเยอะขึ้นอันวัฏจักรเป็นวงจรอุบาทประมาณนั้นนะ
อืม เป็นวงจร โอ๊ยตายแล้ว
นะครับ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงคนอ้วนเนี่ยถึงได้อ้วนอ้วนไปเรื่อยๆลดยากมากนะครับแล้วอันตรายครับอันตรายของการที่มีไขมันเยอะขึ้นเนี่ยนะครับนะมันก็มีฮอร์โมนที่กระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบ
ใช่ อืม เพราะบางทีมดค่ะ อันตราย ค่ะ
นะทำให้เกิดเป็นมะเร็งทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดทำให้เกิดโรคหลอดเลือดอุดตันเกิดเรื่องความดันสูงหลอด
อืม
โรคหลอดเลือดหัวใจตีบโรคอัมพฤกษ์อัมพาตคือเรียกว่าความอ้วนเนี่ยไขมันสะสมเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้เกิดความเสี่ยงเนี่ยในในทุกโรคเรื้อรังเนี่ยในทุกโรคเลย
เออ
นะครับซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่น่ากลัวมากๆเลย
น่ากลัวมาก เออคุณหมอคะ
ใช่ครับ
คราวเนี้ยคนเราเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าความอ้วนไม่ดีอย่างไรบ้าง แต่ทำไมมันถึงลดไม่ได้สักทีคุณหมอ คือบางทีบางคนมดเห็นอ้วนมากๆเนี่ย มดก็คิดในใจว่าตอนแกอ้วนก่อนหน้านี้แกไม่รู้เหรอว่าแกอ้วนทำไมไม่รีบลดก่อนที่จะ
ครับ
ที่จะอ้วนมากขนาดนั้นนะคุณหมอ
คือคนทุกคนที่อ้วนเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยนะครับรู้อยู่แล้วว่าอ้วนเนี่ยมันไม่สวยและมันมีอันตราย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายาม ทุกๆวิถีทาง แต่ส่วนใหญ่มันเป็นวิถีทางที่ผิดอะครับ
อ๋อ
นะครับ เช่นว่าเอาละฉันตั้งใจจะลดแล้วอดอาหารนะครับ
อด
หรือไม่ก็คือออกกำลังกายแบบหักโหมจนกระทั่งร่างกายเนี่ยอ่าอ่อนล้า
ฉีกขาด
ก็ก็ทำได้ไม่ไม่นานใช่ไหมครับนะหรือไม่ก็ไปกินยาลดน้ำหนัก
เออ ค่ะ อืม
ไปนอนเฉยๆให้เขาบีบให้เขานวดอะไรประมาณนี้ <chuckles>
ไปนอนเฉยๆนี่ดีดี <chuckles>
เออนะฮะซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการกินคุณภาพอาหารปริมาณอาหารเทคนิคการกินอาหารที่ถูกต้องเนี่ยยังไงก็ไม่ผอม
คือคุณหมอจะบอกว่าสาเหตุหลักหลักนะ
ครับ
ของความอ้วนคือเรื่องของที่เราเอาเข้าปากถูกไหมคะ
อ่าหนึ่งคุณภาพของอาหารปริมาณของอาหาร
อืม ค่ะ
แล้วก็เทคนิคการกิน
อืม
อ่าครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคุณหมอการเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าการอดอาหารคือส่วนตัวมดเนี่ยมดรู้สึกว่าอ้วนเพราะกินมากไป
ครับ
เพราะฉะนั้นหยุดกินเลย
อา
อดอาหาร
ครับ
มันก็ฟังดูน่าจะผอมไหมคะคุณหมอ
อานั่นแหละครับทุกคนฟังแล้วว่าเฮ้ยถ้าไม่กินอาหารกินอาหารเยอะทำให้อ้วนอืมฉันไม่กินเสียเลยงดมื้อเย็นเสียเลยอะไรอย่างเงี้ยงดมื้อเช้าเสียเลยอย่างเงี้ยนะครับนี่คือคำตอบที่มันผิดตั้งแต่วิธีคิดมันผิดตั้งแต่ต้น
อืม อืม เอาเหรอคะ <chuckles>
ใช่ครับเพราะว่าคือพื้นฐานของร่างกายเราเนี่ยนะฮะจะไวมากเลยกับกระบวนการการขาดแคลน
อืม
ถ้าหากว่าเราอดอาหารเนี่ยนะฮะเกินกว่าหกชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
นะครับร่างกายเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้สารอาหารในการมาดำดำรงชีวิต
อืม ดำเนินชีวิตอืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยในเมื่อเอาไม่ได้ไม่ได้จากอาหารเขาจะเอามาจากไหนล่ะครับเขาต้องการกรดอะมิโนเอามาสร้างเอนไซม์มาสร้างฮอร์โมนสร้างสารสื่อประสาทโอ้ยสร้างกระบวนการต่อต้าน
ค่ะ เยอะแยะอืม
ภูมิคุ้มกันสารพัดทุกอย่างเลยเขาก็ต้องดึงเอามาจากกล้ามเนื้อ
อ๋อ
พอดึงจากกล้ามเนื้อปั๊บร่างกายก็รับรู้ว่าเฮ้ยคุณเอาของที่ฝากไว้มาใช้แล้วแสดงว่าคุณขาดแล้วใช่ไหม
อ๋อ ลำบากแล้วใช่ไหมไม่รู้หร่อกว่าฉันลดความอ้วนคิดว่าฉันติดป่าคิดว่าฉันลำบาก
ใช อืมใช่ใช่ใช่ครับเขาเขาจะไม่คิดว่าเขาสะสมไว้เท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อมีการเบิกเอาของที่เขาสะสมไว้เมื่อไหร่
อ๋อ อุ๊ยตายแล้วเบิกแล้วเบิกแล้วแปลว่ามันขาดอื
เบิกแล้ว ใช่ครับเขาก็จะปิดสวิตช์การเผาผลาญเลย
ม ฉลาดในเรื่องที่ไม่ควรฉลาดนะปิดปิดสวิตช์
อ่า ความจริงคือในกรณีที่อดอดอยากๆนี่มันดีแต่ถ้าในกรณีที่กับมีของกินเยอะอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ดีเพราะว่า
<chuckles> อืม
พออ่างดอาหาร
ค่ะ
นานไปไม่กินข้าวเย็นกว่าจะไปกินอีกทีเช้าหรือไปกินเที่ยงโน่นน่ะถูกไหมครับงดอาหารสิบแปดชั่วโมง
อืม อืม
โหร่างกายมันถือว่าคุณขาดแคลนแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็จะทำทุกวิถีทางที่ทำให้คุณอยู่รอดและฉันจะพยายามให้คุณใช้น้อยที่สุดนะครับนี่เป็นกระบวนการทางฮอร์โมนที่ร่างกายเนี่ยออกมาปกป้องชีวิตตัวเอง
ไม่ไหว อ๋อ ฉันจะบล็อกไว้ อืม อืม อ๋อ
นะครับนี่คือเหตุผลว่าเอาอดไปเถอะเพราะฉะนั้นพอกลับมากินเมื่อไหร่ร่างกายอยู่ในสภาวะการสะสมอยู่ในภาวะขาดแคลนดังนั้นเนี่ยเมื่อกลับมากินปุ๊บของที่กินอยู่เนี่ยเอาไปใช้นิดนึงที่เหลืออยู่รีบสะสมนะเอามาเอามาคืนนะเพราะว่าเดิมคุณใช้ไปเยอะแล้ว
อ๋อ
ฮะ
โอ้ นางฉลาดนะ
ครับ <chuckles> เขาไม่ใช่นางเขาฉลาดคือตัวเราเองแหละฉลาดมากนะครับ
นั่น อ้าวเหรอ นั่นเลยหมายความว่าการอดอาหารเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราอาจจะอ้วนขึ้นก็ได้นะถ้าเกิดเรา
อืม ที่ ผิด อ้วนขึ้นกว่าเก่าแล้วสุขภาพก็แย่
แล้วมดเห็นมาเยอะคุณหมอคนอดอาหารเนี่ย
ใช่ไหมครับ อืม
พออดใช่ไหม
ครับ
พอมื้อถัดไปที่จะไปกินน่ะ เหมือนตายอดตายอยากน่ะคือมันเหมือนแบบ
อ่ากินเยอะขึ้น
โอ้ มันกินเยอะกว่าเดิมอะ
ถึงไม่กินเยอะก็อ้วนเพราะว่ากินนิดหน่อยมันก็สะสมเพราะว่ากระบวนการอ่ากระบวนการสะสมเนี่ยมันถูกกระตุ้นจากการขาดแคลนเขาถูกสัญญาณว่าเขาขาดแคลนแล้วไงไปเอาของเก่าเข้ามาใช้อะเขาก็ถือว่าขาดแคลนแล้วไง
อา ค่ะ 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 คุณหมอคะ มดเคยอ่านนิ เอ่อ หนังสือหรือพวก magazine ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการควบคุมอาหารหรือการลดน้ำหนักมดเจอสองคำที่อยากจะขอความรู้จากคุณหมอค่ะ
ครับ
คือต่อมไทรอยด์กับระดับน้ำตาลในเลือด
ครับ
สองคำนี้มีความสำคัญอย่างไรในเรื่องของการลดน้ำหนักคะ
ฮะ ครับน้ำตาลในเลือดมีผลในการกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินโดยตรง
อืม
ฮอร์โมนอินซูลินมีบทบาทในการสร้างมาจากตับอ่อนนะครับเป็นฮอร์โมนฮอร์โมนก็คือไม่มีท่อสร้างออกมาแล้วกระจายเข้าไปในกระแสเลือดแล้วก็ออกฤทธิ์ทุกๆเซลล์ทั่วร่างกายนะครับนะนั้นเมื่อออกมาแล้วเนี่ยหน้าที่ของไทอินซูลินก็คือว่าการนำน้ำตาลเข้าเซลล์แล้วก็ยังตามเข้าไปในเซลล์แล้วเปลี่ยนน้ำตาลกลายเป็นไขมัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ้อ
คือไม่มีใครชอบน้ำตาลนะครับน้ำตาลนี่มันเป็นสารที่เรียกว่ามีมากเกินไปเนี่ยมันเป็นพิษ
มันเป็นพิษอืม
นะนั้นอยู่ในเลือดสูงร่างกายก็ไม่ชอบใช่ไหมครับร่างกายก็พยายามนำน้ำตาลเข้าไปในเซลล์เมื่อเข้าไปแล้วน้ำตาลที่มันเยอะมันทะลักเข้าไปในเซลล์นะฮะร่างกายก็ต้องเปลี่ยนน้ำตาลในเซลล์กลายเป็นไขมันสะสมในเซลล์ไป
ค่ะ ค่ะ อ้าว
นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเรารับประทานแป้งพลังงานสกปรก
ค่ะ
ซึ่งมีดัชนีน้ำตาลต่ำมีอาหารต่ำนะน้ำตาลพุ่งกระฉูดนะครับแน่นอนเลยครับนะกระบวนการสร้างและสะสมไขมันมาแล้วรวมทั้งกระบวนการปกป้องไม่ให้เอาของเก่าฉันไปนะ
อืม มาเลยเออ ฮี่ อารมณ์เสีย เออ
ใช่ไหมครับ
มันก็มาสะสมเต็มไปหมด
สะสมเต็มไปหมดนั่นคือ
อืม
นั่นคือบทบาทของเรื่องอินซูลินต่อมาบทบาทของไทรอยด์
ค่ะ ค่ะ
ไทรอยด์นี่เรารู้อยู่แล้วว่าอยู่ในกระบวนการการเผาผลาญเขาเผาผลาญทั้งไขมันทั้งโปรตีนนะครับทั้ง
เผาผลาญค่ะ
คาร์โบไฮเดรตด้วยนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือเขามีบทบาทอีกอันหนึ่งก็คือการสร้างโปรตีน
ค่ะ อืม
นะครับทั้งกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อหรือสร้างโปรตีนภายในร่างกายเนี่ยต้องการไทรอยด์
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายขาดโปรตีนคือไม่ได้กิน
ค่ะ
นะครับไม่ได้กินนานพอเนี่ยนะร่างกายก็จะต้องเอาโปรตีนจากกล้ามเนื้อมา
อืม ค่ะ
นั่นคือสัญญาณส่งว่าคุณขาดเพราะคุณขาดปั๊บไทรอยด์จะลดบทบาททันที
ไม่ทำแล้วงานเหนื่อย
ไม่ทำงานแล้วใช่ครับเราดูเหมือนว่าเราอดอาหารอ้าวน้ำตาลไม่ขึ้นเนี่ยดีใจแล้วอินซูลินไม่ทำงานนะ
อื ม แต่เราไม่มีโปรตีน
แต่ไม่มีโปรตีนปั๊บไทรอยด์ก็ไม่ทำงานด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ที่ของเหลืออยู่มันก็แช่เชือกแข็งไว้เฉยๆเนื้อนึกออกใช่ไหมครับ
ไทรอยด์หยุด อ้อ เออ เพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้อง เขาเรียกว่าต้องมีสัดส่วนที่ดี
ใช่ครับเราสามารถที่จะ
นะคะ
อ่า ลด คือกินแป้งพลังงานสะอาด
ค่ะ
ในทุกมื้อ บ่อย ๆ มื้อ แต่แต่ละมื้อเนี่ยแป้งไม่มาก
ค่ะ
พอไม่มากก็กระตุ้นอินซูลินน้อยใช่ไหมครับแต่ในแต่ละมื้อมีโปรตีน
ไม่ได้อา อ
คุณภาพสูงด้วย
ืม ก็ไปทำให้ไทรอยด์ทำงาน
ใช่ครับ กินน้อยเพื่อไม่ไปแหย่เอาอินซูลินออกมานะครับ
อืม
ขณะเดียวกันมีโปรตีนในทุกมื้อ เป็นโปรตีนสูง เพราะเราใส่เข้มข้นเข้าไป
ค่ะ
ครับ อา ดังนั้นเนี่ย
ไปกระตุ้นไทรอยด์อีกอืม
อ่าโปรตีนที่สูงขึ้นในเลือด ร่างกายก็รับรู้ว่า อ้าว มีแล้วนี่
ค่ะ
ใช่ไหมครับ อ่า ฉันก็เอาไปสร้างโปรตีนได้นะ ไทรอยด์ก็ออกมาทำหน้าที่สร้างโปรตีน ขณะเดียวกันเขาก็เผาผลาญไปด้วย
ค่ะ
อ่า นี่คือแนวทางที่จะทำให้เราไข เผาผลาญไขมันสะสมได้
อืม แปลว่าคุณหมอให้ความสำคัญที่ หนึ่ง เลือกคุณภาพของอาหาร
ใช่
สอง ในปริมาณที่เหมาะสม แล้วสาม
ครับ
มีเทคนิคการรับประทานที่ถูกต้อง
อา ใช่ครับ ทานบ่อย ๆ มื้อ แต่ละมื้อให้น้ำตาลขึ้นน้อย ๆแต่ละมื้อให้มีโปรตีนทุกมื้อ
ค่ะ เออ
นะครับ เพื่ออินซูลินออกมาน้อย ๆ ไทรอยด์ออกมาเยอะๆอา
ค่ะ เอออุ๊ยง่ายจะตาย
ฟังแล้วง่ายไหมครับ?
ค่ะ มดไปอ่านหนังสือเจออีกว่า
อา
ยิ่งถ้าเกิดเราเลือกรับประทานอาหารแบบนี้ตามที่คุณหมอบอก บวกกับการออกกำลังกาย
โอ้โฮ นั่นคือสมบูรณ์แบบ
เขาเสริม เขาส่งผลยังไงคะ แล้วการออกกำลังกายที่เหมาะสมควรจะเป็นอย่างไร?
ใช่ครับ อาการออกกำลังกายหลัก ๆ เลยเนี่ย ก็จะเป็นการออกกำลังกายแบบ cardio นะครับ ก็คือว่า
ค่ะ
เสอะ เสริมความ อ่า แข็งแรงของปอด หัวใจ
ค่ะ
ระบบสูบฉีดร่างกายนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่สามารถที่จะไปเพิ่มความแข็งแรงเฉพาะที่ได้
อืม
นะครับ ก็อาจจะเสริมด้วยการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน
ค่ะ
นะครับ เช่นว่า การยกเวตนะครับ
อืม
การถีบจักรยานที่ใช้แรงต้านเยอะ ๆ นะ เช่นว่า
ให้มันหนืดๆอืม
อ่า ให้มันหนืด ๆ หน่อยหนึ่งนะครับ ดัน นะ งั้นพอ พอเรา พอมีแรงต้านเยอะเนี่ย กล้ามเนื้อมันก็จะเพิ่ม
อืม
การที่เรามีกล้ามเนื้อเยอะเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของความหนุ่มสาวและกระฉับกระเฉง
โอ
ใช่ไหมครับนั้นเนี่ย
้ มันเป็น Trend ด้วยคุณหมอตอนนี้อืม
ใช่ครับงั้นคนที่มีกล้ามเนื้อที่มากและแข็งแกร่งเนี่ยนะครับ เดินเป็นไงครับ นะครับ เดินฉับ ๆเลยนะครับ
มันดูแข็งแรง
อาแข็งแรงนะครับ
อืม
นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย กล้ามเนื้อเนี่ยเป็นตัวใช้พลังงาน
ค่ะ
ยิ่งกล้ามเนื้อเยอะยิ่งไม่อ้วน เพราะว่ามันเป็น
อ๋อ
ต มันมีตัวใช้พลังงาน
เพราะกล้ามเนื้อมันใช้อยู่ตลอดเวลาเนาะ
ใช้ตลอดเวลา กล้ามเนื้อหดตัวนิด ๆ หน่อย ๆ เงี้ยนะครับ มีความตึงตัวหน่อย ๆ นี่มันใช้พลังงานตลอดเวลา
อ๋อ
งั้นเราก็กินเยอะได้ ใช่ไหมครับ
เออ
อาดังนั้นเนี่ยการคุม การ เขาเรียกว่า รับประทานอาหารพลังงานสะอาดนะครับ ใน ในปริมาณที่บ่อย ๆ แต่บ่อยมื้อ แต่มื้อละอย่าเยอะเกินไปนะครับ
ค่ะ
เพื่อเรื่องบริหารไทรอยด์ แล้วก็อินซูลินอย่างที่บอก
ค่ะ
พอเสริมด้วยกับการออกกำลังกายที่พอเหมาะ เช่นว่าแต่ละครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก สี่สิบ นาทีนะครับ
ค่ะ
อย่า อย่าเกินกว่าชั่วโมงกว่า ๆ ขึ้นไปมันจะล้า
มันเหนื่อยอา
แล้วเราจะ จะรู้สึกว่าเราไม่อยากออกกำลังกายต่อใช่ไหมครับงั้นถ้าเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอร่วมกับ
ทรมานเออ
เช่นว่าแอโรบิกนะ ถีบจักรยาน วิ่ง ว่ายน้ำ อะไรประมาณเนี้ยมันก็เผาผลาญทั้งร่างกาย
อืม
จากนั้นก็ค่อยมาลด
ค่ะ
เช่นว่าใช้แรงต้านจากตัวเราเองมาซิตอัป
อืม
อย่างเงี้ยนะ เราใช้แรงต้าน
เฉพาะส่วนไป
แรงต้านก็คือน้ำหนักตัวเอง
อืม
นะครับ มาลดพุงนะครับ นะฮะ อ่า อ่า มาลด อ่า ไขมันที่ต้นขาเยอะนะมาออกกำลังกายต้นขาโดยใช้แรงต้านอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะมีหุ่นที่เพรียวกระชับใช่ไหมครับนะแล้วสุขภาพดีๆทุกอย่างตามมาทั้งสวยทั้งสุขภาพดีนะครับแล้วที่สำคัญคือว่า
อา ค่ะ ค่ะ อืม
พอเข้าเกณฑ์นี้ปั๊บเนี่ย
มันไม่มีโรคนะอืม
เราสามารถที่จะทลายกระบวนการสะสมพลังงานแล้ว เราสามารถที่จะกินเพิ่มขึ้นได้
อ้อ ค่ะ
โดยที่ไม่อ้วนขึ้น
ไม่อ้วน หมายความว่าถ้าเกิดออกกำลังกายหรือว่าดูแลควบคุมอาหารจนอยู่ในหุ่นในระดับหนึ่งแล้ว
จน จนไม่ไม่มีจนไขมันลดลงไปเยอะมากแล้วไอ้ตัวไขมันเนี่ยซึ่งมันเป็นตัวปกป้องตัวเองเพราะมันจะสร้างฮอร์โมนมาปกป้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
การสลายไขมันของตัวมันเองด้วยเนี่ยมันก็ลดไปใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าเราเอาชนะกระบวนการ
ค่ะ อืม
การปกป้องไขมันและการสร้างไขมันใหม่ได้
เออ ค่ะ
เราก็สามารถที่จะตามใจปากตัวเองมากขึ้นได้ใช่ไหมครับ
จริง เออ เราก็จะค่อย ๆ ขยับแล้วเออ
ใช่สามารถที่จะกินตามใจคือแน่นอนคนเราบางทีไปงานเลี้ยงเนี่ยทานไปเลยแต่มื้อที่รีบร้อน
อา
มื้อที่ตื่นเช้ามาอ่าโอเคไม่อยากจะล้างจานไม่อะไรก็ทำอาหารสำเร็จรูปที่ประกอบไปด้วยอาหารพลังงานสะอาดแล้วก็อร่อยด้วยเนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับก็ทานระหว่างมื้อเดินทางกลางวันนะรีบร้อนอยากจะทำงานก็ทานตัวนี้ไปมื้อเย็นทานกับครอบครัวก็ทานอาหารปกติไปเห็นไหมครับนะเราจะเห็นว่าเราสามารถใช้เวลา
อืม ตัวนี้เออ สับ วางแผนได้
สร้างความพึงพอใจกับตัวเองกับคนรอบข้างนะครับนะฮะแล้วก็ สามารถที่จะทำตัวเองให้กลายเป็นคนใหม่ขึ้นมา
อืม
ผอมสวย
ค่ะ
อ่อนวัยสุขภาพดีนะครับนี่คือสิ่งที่มันสร้างคือถ้าเข้าใจและมีเครื่องมือที่ดีเนี่ยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้กลายเป็นคนใหม่ได้หมดทุกคน
อืม อา เอาละค่ะ คุณผู้ชมน่าสนใจไหมคะ ในช่วงหน้านะคะ เราจะกลับมาเจาะลึกเลยค่ะว่าอาหารพลังงานสะอาดที่คุณหมอพูดมาเนี่ยคืออะไร ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ